รีวิวจากใจคุณครู หลังใช้บล็อกช่องลม A-Block มา สอง ปี บอกเลยว่าคุ้ม คลิปนี้ A-Block จะมาแชร์รีวิวสุดประทับใจจากคุณนัทค่ะ ที่สั่งบล็อกช่องลมไปใช้ที่พะเยาค่ะ ก็บอกว่าเลือกสั่งจากเราทั้งที่ไกลถึงปทุมธานีนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบล็อกช่องลมของ A-Block มีจุดเด่นที่แตกต่างนะคะ มีร่องพิเศษสำหรับเสียบเหล็กนะคะ ระหว่างก้อนค่ะทำให้ผนังแข็งแรงพิเศษ ลูกชายปีนเล่นก็ยังไม่มีปัญหาเลยค่ะ คุณครูเลือกลายเลขาคณิตของเรานะคะ เป็นรุ่น เอส ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะคะ บอกว่าสวยทันสมัยไม่มีวันเอากันเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ เวลาแสงลอดผ่านบล็อกช่องลมนะคะ ให้เงาที่สวยมากค่ะ ยิ่งตอนลอยกระทงนะคะ พอเอาประทีปมาวางนะคะ บรรยากาศเหมือนร้านอาหาร ห้า ดาวเลยค่ะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ A-Block มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ และตอนนี้ก็มีดีลรถที่ประจำระหว่างสายแต่ละภาคนะคะ ซึ่งไม่ต้องรอนานเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาบล็อกช่องลมดีไซน์สวยๆนะคะ คุณภาพเยี่ยมแข็งแรงทนทาน แวะเข้ามาเลือกลายได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ สนใจบล็อกช่องลมสวยๆ มีลายให้เลือกเยอะมากมายนะคะ แบบนี้นะคะ ติดต่อเรา A-Block ค่ะ